ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องปองป่ายสุภูสุคนนะครับที่ผ่านเข้ามาชมคลิปนี้นะครับผม พี่น้องเอ้ยวันนี้เสี่ยววิธีการการทำประตูโบสถ์นะพี่น้องนะ พี่น้องเคยเห็นบ่ว่าเป็นแกะสลักแบบใดนะครับไม้แผ่นใหญ่ๆแกะให้เหลือเป็นลายเป็นลายให้มันเหลือแต่พอดีบาทนะทุกคนนะ มาเบิ่งเด้อ อันนี้พ่อเพชรเตอร์นี่
โอ้เอ็ดบานประตูเจดีย์
อ๋อ
เอ็ดบังคับ แทนบรรพับเลย
อ๋อมีสองฝั่งเนาะ
แทนบรรพับตัวนี้
โอ้ไม้มันใหญ่มันแล้วไปใส่ตัวนั้นบ่ได้เนาะใส่ตัวนี้แทนเอา
ใส่ตัวนี้แทน
เดี๋ยวพี่น้อง
นี่แหละ
ลาย
วัตถุโบราณเลย
แกะมาจากเดือนแล้วเนี่ย
ว้ายเดือนครึ่ง
พี่น้องใช้เวลา เดือนครึ่ง สองบานเด้พี่น้องเอ้ย คู่หนึ่ง นี่พี่น้องแกะ อันนี้เป็นวงกบครับ กบประตูโบสถ์พี่น้อง ลายโหลดพี่น้องเอ้ย
ประตูโบสถ์ประตูเจดีย์
งาน งาน handmade โดยเฉพาะเลยเลยนี่ครับมือเลยได้นี่ มือล้วนๆเลย เดี๋ยวเก็บรายละเอียดนิดๆหน่อยๆครับผมจะเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วล่ะ ตอนแรกก็ผมมีเวลาออกมาถ่าย นะครับ เริ่มจากเป็นเป็นไม้ธรรมดาเลยเด้เป็นบานมาแบบแล้วก็ทำมาตีแบบเขียนแบบ เป็นล่างมากับมาลงตามลาย บางอย่างก็ได้ เปลี่ยนแบบเปลี่ยนแบบไปหน่อยนึงเนาะ เปลี่ยนแบบหน่อยนึงเพิ่นก็เปลี่ยนแบบตอนนี้แกนี่เป็นคุดเด้ครับทีนี้ เพิ่นก็เปลี่ยนให้เป็นช้าง ช่างก็ออกแบบให้ โอ้ฝีมือขนาดครับพี่น้อง บานแล้ว มันร้อยโลผลบนเนี่ย
โอ้และร้อยโล
ไม้เป็นท่อนนะครับพี่น้อง เมืองบานวงกบรถ แต่วงกบนี่ก็ ปาไป ร้อยโลแล้วก็วงกบกันเลย บานบ่อยู่แล้วเกือบสองคนละ ลายรถเด้อคุณอะ ลายแกะ เหลือ เก็บรายละเอียดคัด เหลือคัดเหลือโอ้อีกหลายอย่างมันเลี้ยวง่าย งานฝีมือ อันอยู่บ้านนาทมเด้อพี่น้องเด้ออำเภอนาทมจังหวัดนครพนมเด้อ ท่านใครสนใจอยากเฮ็ดประตูบาทประตู โบสถ์ประตูศาลา อืม มาได้เลยมาได้เลย เรื่องฝีมือโลดพี่น้อง เงียนกิ๊บ นี่ครับนี่ คันว่าเป็นช่างกับหัวหน้าช่าง <laughs> หัวหน้าช่างใหญ่เด้อเด้อนี่ นี่ผู้ออกแบบผู้ประติมากรรมขึ้นอืม อันนี้ผู้ช่วยอะไร อืมผู้ใดสนใจอยากเฮ็ดจาก นั่นก็ ทักมาได้เด้อพี่น้องเด้อครับพิกัดอยู่บ้านนาทมเด้ออำเภอนาทมจังหวัดนครพนมครับผม อยากได้ประตูโบสถ์ประตูศาลางามๆเป็นลายไม้นะครับผม หาสร้างแกะบ่ได้ เพิ่นรับเฮ็ดอยู่ได้อยู่นี่ก็ได้ บ่ได้ว่าเฮ็ดแต่ประตูนี่เด้ หัวกวางอืมหัวกวางหัวต่างๆเฮ็ดเบิด ก็จะมีไม้มาให้ออกแบบมาให้ จัดให้ได้เบิดครับอืม
สิงสาราสัตว์
อืมสัตว์ต่างๆนานา เอาคุณเอางานกับไม้นี่ครับวัตมาให้เฮ็ด อืม ได้พอเฮ็ดได้เฮ็ดให้ก็เฮ็ดได้ผู้อ่านพุ่นละครับ <laughs> อืม ใกล้สิแล้วล่ะครับพี่น้องอีกประมาณจัก สามมื้อเนาะ
แล้วก็ สองอาทิตย์
อืมประมาณจักสองอาทิตย์ ครับเพื่อเก็บงานเก็บรายละเอียด คัดเงาคัด ลงสีพร้อมบ่เลยนี่หรือจะได
ว่าลงลงสีพร้อมมาแล้ว
โอ้ลงสีเรียบร้อยหมดแล้วครับคัดเงาลงพ่นสี เก็บงานละเอียดหมดเลยจึงได้ส่งงานครับ โอ้ถ้าเบิ่งปัญญามเสร็จเดี๋ยวผมสิมาถ่ายอีกรอบหนึ่งเลยครับ ว่างามขนาด
แล้ว
อืม งานใจเย็นได้ครับตอนนี้ บ่แม่นว่าไผเสียดก็ได้เด้อเนี่ย อืม งานค่อยๆแกะ ทีละอันทีละโตทีละอักษรนะครับ สนใจติดต่อมาได้เลยครับผม นี่แหละทักเฟซมาก็ได้หรือทักตามอ่าช่องนี้มาก็ได้ครับผมมีพิกัดไว้ให้ครับผมถ้าผู้ใดสนใจอยากเฮ็ดเกี่ยวกับสัตว์ อ่า พวกเกี่ยวกับไม้พวกหัวพวกหัวกวางหัวต่างๆหัวเก้งหัวกวางนะครับหรือว่าเป็นอ่าสัตว์เป็นโตเลยก็ได้ครับครับผม ไปแล้วครับผม ถ้าจะได้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามมาเด้อเดี๋ยวคนแรกใกล้สิแล้วเดี๋ยวผมจะมาถ่ายให้เบิ่งอีกรอบเลยครับ